สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีมีนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สวัสดีเดือนแห่งความรัก สุขสันต์วันวาเลนไทน์ที่จะถึงด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ ไม่มีแฟนก็รักตัวเองนะคะ มีแฟนก็รักตัวเอง รักตัวเองสำคัญที่สุดเป็นพื้นฐานของความรักที่ดีที่จะต่อยอดไปให้ความรักของเราดีนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของการทำนายนะคะ พี่หญิงทำนายผ่านหน้าไพ่เท่านั้น ทุกคนเห็นพี่หญิงวางไพ่เอาไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวพี่หญิงจะเลือกไพ่10ใบให้กับทุกคนนะคะ ก็ทำนายผ่านหน้าไพ่ที่พี่หญิงเปิดได้เท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ ว่าไพ่จะบอกเรื่องราวของทุกคนได้หมด ใครที่ตรงกับพลังงานไพ่นะคะ พี่หญิงอ่านตามหน้าไพ่และความรู้สึกที่พี่หญิงรู้สึก ถ้าตรงกับเรื่องราวที่พี่หญิงพูด ก็ลองเอาคำแนะนำดีๆของไพ่ไปลองปรับใช้ ปรับคิดดูนะคะ ใครที่ฟังแล้วไม่ตรงกับเรื่องของคุณ นั่นแสดงว่าในเดือนนี้ไพ่ไม่ได้บอกเรื่องราวของคุณ พลังงานก็เลยไม่ตรงเนาะ ไม่ซีเรียสนะคะ ไม่ต้องดราม่า ไม่เอาการทำนายไปตัดสินบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือตัดสินความสัมพันธ์ของคุณอย่างเด็ดขาดนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สงสัยอะไรประการใดเรื่องวันท่งวันที่อะไรคำถามที่คุณมีกดลงไปดูนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ ใต้คลิปค่ะ สิ่งที่พี่จะพูดต่อไปนี้ทุกคนคิดเป็นเรื่องราวสลับได้นะคะ แล้วก็ถ้าในคลิปนี้มีคำพูดใด ทำให้ใครไม่สบายใจ หรือพูดผิดไปบ้าง ซ้ำไปบ้าง ซ้ำน่าจะมีแหละ พี่หญิงเป็นคนพูดซ้ำอยู่เรื่อยเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะ ก็อันนี้ก็ขอหยวนๆอย่ารำคาญนะคะ ให้อภัยพี่หญิงด้วยแล้วกัน ขออภัยไว้ณตรงนี้นะคะเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ขอไพ่10ใบกับชาวราศีมีนค่ะ10ใบได้แล้วนะคะ เดี๋ยวทุกคนบางทีอาจจะเห็นแมลงหวี่มันบินนะ แมลงหวี่ทำให้พี่เสียสมาธิ การทำงานในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะยากมากเลย <laughs> เพราะแมลงหวี่กวนใจ โอ้ย ไพ่ Hermit ค่ะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณ นะคะ ในเดือนนี้เป็นอะไร ทำไมเงียบเหงาหงอย อยากอยู่คนเดียว อยากปลีกวิเวก ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใคร หรือไม่อยากจะเข้าสังคม รู้สึกเหงาๆ รู้สึกเหนื่อยๆ หรือมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้สมาธิสติอะไรสักสิ่งสักอย่างเพื่อคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูไพ่รอบตัวกันค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะ ก่อนที่จะเข้าสู่ความสัมพันธ์นะคะ พรมเนี้ยก็คือแบบเขาหนา10ไม้ Queen of Swords ไพ่บุคคลขึ้นเยอะมากเลยอะ ธาตุดินธาตุลม มาแล้วทำไมไพ่บุคคลขึ้นเยอะ มันมี3ดาบขึ้นมานี่เอง เรา3คนนะ ต่อด้วย3ถ้วยด้วย แน่นอนมันต้องมีเรื่องของเรา3คนแล้วแหละ นี่ไพ่บุคคลทั้งนั้นเลย ทุกคน The High Priestess มาอีก ตอกย้ำไปอีกนะคะ อ่ะ คนเริ่มต้นที่คนมีคู่นะคะ พี่หญิงพูดไปแล้วว่ามีเรื่องเรา3คน ถ้ามาใบเดียวนี่จะแบบยังก้ำกึ่งที่มาทั้งหมด3ใบเลยนะคะ แน่นอนต้องมีเรื่องของเรา3คน รัก3เศร้า การคบซ้อนเกิดขึ้นสำหรับคนมีคู่ เป็นเรื่องของการนอกใจ อันนี้คือปัญหาสำคัญเลย ปัญหาของคุณเลยคือเรื่องของการนอกใจ ไม่ใช่บอกว่าไม่ไว้วางใจนะ นอกใจค่ะ นะ การติดเพื่อน การมีบุคคลที่3เข้ามาในชีวิตที่ทำให้เกิดประเด็นเกิดปัญหา ทีนี้อดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณแบกมา โอ้โห แบกมาหนักมาก แบกหนักมากๆ มาตั้งแต่ที่ผ่านมาแล้วอะ ตั้งนานแล้วอะ คือยังคงแบกความสัมพันธ์นี้ ยังคงพยายามประคับประคองไปต่อ ยังอยากจะไปต่อทั้งที่บางทีไพ่10ไม้เป็นการมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลย แบกจนมองไม่เห็นทางเห็นไหม ไม้เนี่ย ปิดบังทางหมดเลย แต่คุณก็พร้อมที่จะแบกไปเรื่อยๆอะ บางทีคุณเพิ่งอาจจะตัดสินใจนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่นานเนี่ย คุณแบกมานานมาก จนถึงวันหนึ่งคุณตัดสินใจ ตอนนี้เป็น Hermit บางคนแยกกันอยู่นะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวหมายถึงอยู่บ้านเดียวกัน ก็อาจจะแยกห้องนอน หรือไม่พูดคุยกัน เป็นความรักที่เงียบงันนะ ถ้าแยกกันอยู่ก็เป็นช่วงเวลาของการห่างกันเลย คุณไม่อยากคุย อยากจะใช้เวลาอยู่แบบทบทวน ใช้สติ ไพ่ The Hermit มาเนี่ย ไพ่พยายามบอกว่า นั่งสมาธิ แล้วก็ลองคิดไปช้าๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้คำตอบ จากสิ่งที่คุณถามหา นั่นก็คือเรื่องของสติจะมา สมาธิปัญญาเกิดนะคะ จะมาจากสิ่งที่คุณ คือสิ่งที่คุณถามอะในใจถ้าใครมีคำถามอะไรอะมันจะมาจากการที่คุณมีสตินั่งสมาธิพี่หญิงก็ขอเรียบเรียงคำพูดหน่อยนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์ของคุณพี่หญิงรู้สึกว่ามันอึดอัด มันค่อนข้างอึดอัด ต่อให้คุณพยายามจะประคับประคองไป มันประคับประคองไปได้ไหม มันก็คงไปแบบไม่มีความไว้วางใจกันอะถ้าคุณคิดว่าคุณจะยังคงอยู่ เพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ เพราะ คุณอยู่ด้วยกันมานาน หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน เงินทอง หรือความเป็นอยู่ในเรื่องของการเงินนะคะ ที่ต้องคอย ที่ต้องช่วยเหลือกัน ที่ยังต้องเกื้อกูลกัน บางสิ่งสิ่งนี้แหละ บางทีคุณอาจจะยังคงอยู่เพราะแบบนี้ก็ได้ แต่มันเป็นการอยู่แบบมันไม่มีความรัก หรือถ้ามันมี มันก็เป็นความรักที่ทำให้คุณสร้างความเจ็บปวดให้คุณ นะคะ มันยังต้องแบบคอยปกป้องอะ คอยปกป้องความเป็นส่วนตัวของคุณไว้เสมออะ เหมือนกับว่าปกป้องอาณาเขตอะ ปกป้องคนของฉันน่ะ ถึงแม้จะมีใครเข้ามา อย่างเช่นว่า ไม่อย่างเช่นเราพูดเลยดีกว่า ในความสัมพันธ์ของคุณถ้ามีเรื่องของการคบซ้อน พี่หญิงขอพูดเป็นภาษาชาวบ้านที่ตรงๆเลยก็แล้วกันเนาะ มีหลวงมีน้อย มีหลวงมีน้อย นะคะ เนี่ย มีเบอร์2มีเบอร์1มีเบอร์2บางคนก็คิดว่าต่างคนต่างอยู่ เพราะคุณยังต้องพึ่งพาอาศัยกัน บางคนแต่งงานกันแล้ว มีเรื่องของ ไพ่เหรียญออกมาในความรู้สึกของคุณ ทำไมพี่ถึงพูด เพราะมีไพ่เหรียญอยู่ในความรู้สึกของคุณทั้งสองเลย เป็นส่วนลึกของจิตใจแล้วเป็นสิ่งที่คุณกลัว ไพ่เหรียญหมายถึงทรัพย์สิน หมายถึงเงินทอง หมายถึงรายได้ความมั่นคง เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณยังคงยึดติดอยู่ คุณไม่กล้าที่จะสูญเสียมันไปตรงนี้ บางคนแต่งงานมีอะไรนะเขาเรียก สินสมรสใช่ไหม มีบ้านที่ซื้อร่วมกัน เป็นชื่อร่วมกัน มีที่ดินชื่อร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย สิ่งนี้แหละมันเลยทำให้ยึดอยู่ มันยังคงยึดอยู่ นะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า งั้นก็คือเป็นคู่ที่ต่างคนต่างอยู่เหมือนกับคนโสด ในขณะที่อยู่คนนึงไปรื่นเริงหลั่นล้าอยู่กับเพื่อนกับฝูงกับคนที่สาม บุคคลที่สาม แล้วก็ บางทีชอบเที่ยวชอบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ด้วย พี่ไม่แน่ใจว่ามันมีบางความสัมพันธ์ที่คนที่เป็นบุคคลที่สามเป็นเพื่อนคุณก็ยังได้เลย เป็นคนใกล้ชิดของคุณ เป็นเพื่อนในกลุ่มของคุณน่ะ ก็ยังได้เลย หรือเป็นเพื่อนในกลุ่มของเขาอะ ที่เขาอาจจะไปรู้จักกันในลักษณะของไปไหนร่วมกัน ไปกินด้วยกัน ไปดื่มด้วยกัน จนกลายเป็นแน่ นึกออกไหมคะ พอดื่มด้วยกัน ยิ่งดื่มแอลกอฮอล์อะ พอดื่มด้วยกันสติมันก็ไม่มี มันก็ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอย่างง่าย เพราะ น้ำเมาอะ นึกออกไหมทุกคน น้ำเมามันก็ไม่มีสติอยู่แล้ว มันเป็นลักษณะเช่นนั้น อันนี้คือพี่หญิงมองตาม พี่หญิงพูดตามเหตุการณ์จริงที่ทุกคนเจอนะ ที่ทุกคนอาจจะได้เจอ แล้วมันเป็นอย่างนั้นน่ะ นะเนี่ย น้ำเมาอ่ะ พอดื่มด่ำปาร์ตี้ปุ๊บสนุกสนาน มันก็กลายเป็นรักสามเศร้าเจ็บปวดเข้าน้ำตา กลายเป็นบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตอ่ะ นะคะ ซึ่งพี่ตามหน้าไพ่นะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดิน มังกรพฤษภหรือชาวราศีกัน นะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง เป็นอันใดก็ได้ ชาวธาตุลม กุมตุลหรือมิถุน คนที่เข้ามาแทรกอาจจะเป็นชาวราศีธาตุลม หรือชาวราศีธาตุดินนึกออกไหมคะ ก็คือสองธาตุเนี้ย ธาตุดินกับธาตุลมอ่ะ มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ของคุณ ยังคงตั้งป้อมต่อไปอ่ะ มันคงยังเป็นอย่างนี้ต่อไป พี่ขออันนี้หน่อยดิ เนี่ย ไพ่บุคคลขึ้น1 2 3 4เลยอะ 4มันต้องไป คือ บางคนมีแฟนทางไกลด้วยอ่ะ ยิ่งทางไกลยิ่งควบคุมยาก และ มันเป็นปัญหาอย่างเงี้ย ไพ่ตรงนี้เป็นปัญหา 3ดาบ มันนอกใจ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันอยู่ด้วยความไม่ไว้วางใจกันแล้ว นะคะ อ่ะ ไว้เป็นอย่างประมาณนี้ <laughs> ขอดูไพ่ Whisper of Love หน่อย เขาจะบอกว่าอะไร Listen and talk to each other ไพ่แม่บอกให้คุณพูดและคุยกันอะนะคะ ใช้เวลาร่วมกัน มีอะไรคุยกันหน่อย บางทีอาจจะไม่ค่อยคุยกันเลย บางคู่อาจจะไม่ค่อยคุยกันเลย คู่ไหนที่ไม่มีปัญหารักสามเศร้าอย่างที่พี่พูดไป ปัญหาของคุณคือไม่คุยกันนะคะ ไม่ใช้เวลาร่วมกัน อยู่ด้วยกันแต่อยู่เหมือนโสด หันหลังให้กัน นอนหันหลังให้กัน เดินอยู่บ้านเดียวกันสวนกันไปก็ไม่พูดกัน มีอะไรก็ไม่ปรึกษากัน นี่เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง อีกสิ่งสิ่งหนึ่งที่สร้างความอึดอัดให้ความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าไม่ใช่เรื่องรักสามเศร้า นะ เพราะฉะนั้นไพ่พยายามบอกว่าให้คุณ spend time together ใช้เวลาร่วมกันหน่อย พูดคุยกันหน่อย ฟังและพูดกันหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าดื้อ ต่างคนต่างดื้อ ต่างคนต่างเก่ง เนี่ย Queen of Swords King of Swords เป็นทั้ง King ทั้ง Queen ไม่ยอมกันเลย King of Pentacles Queen of Pentacles ไม่ยอมกัน King Queen มาค่ะฉันก็เก่ง เธอก็เก่ง คุยกันก็ไม่ได้ คุยกันก็เก่งทั้งสอง ก็เลยไม่คุย ไม่คุยดีกว่า อะไรประมาณนั้น บางคนอยู่ด้วยกันมานาน แน่นอนว่าพออยู่ด้วยกันมานาน ความโรแมนติก ความหวานแหววอะไรมันหายไปแล้วอะ แต่ความเข้าใจมันต้องยังคงอยู่นะคะ เนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่บางที เวลาอยู่ในบ้านแล้วไม่ค่อยแฮปปี้ พอออกนอกบ้านแล้วหลั่นล้า ก็ไปเจอคนนู้นคนนี้ นะคะ มีเสน่ห์ พูดคุยกันแล้วเข้าใจก็ความสัมพันธ์ลึกซึ้งคนที่สามก็เข้ามาแทรกแซงได้ นี่ก็คือเรื่องราวของคนมีคู่ตามหน้าไพ่ที่พี่หญิงเห็น ทีนี้สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดบอกโสดไปเลยเดือนนี้ โสดไปก่อน ขอเก็บอันนี้ คุณยังคงเน้นหนักไปเรื่องของการงานนะคะ คุณยังมีอะไรที่ต้องจัดการในชีวิตอีกเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและภาระครอบครัว คุณอาจจะเป็นเสาหลักครอบครัว คุณโสด คนโสด ตามหน้าไพ่ไม่น่าจะ เป็นช่วงเวลาดีๆในการที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต เข้ามาก็เจอแต่คนไม่จริงใจ นี่คือปัญหาของคุณด้วยเหมือนกัน เข้ามาเจอแต่คนที่มีเจ้าของ คนที่มีเจ้าของเข้ามาอยู่เรื่อย นะคะ ตอนแรกก็ดี บางคนตอนแรกคบไป1เดือน2เดือน3เดือนก็ดี แต่ต่อไปพอไปรู้ว่าเฮ้ย ฉันเป็นคนที่เป็น ไปเจอคนมีเจ้าของ นะคะ เกิดขึ้น มันทำให้เป็นปัญหาของคุณเสมอ ทีนี้ในเดือนนี้ไพ่ Hermit เป็นไพ่ประจำตำแหน่ง แน่นอนไพ่ Hermit เป็นไพ่ของคนโสด เพราะฉะนั้นโสดไปก่อนนะคะ ทำงานไปก่อน คุณยังมีงานให้ต้องสะสางอีกเยอะ นะคะ ในความรู้สึกของคุณก็แบบคิดเรื่องเงิน เรื่อง ความมั่นคงในชีวิตอยู่แล้ว อยากจะเป็นคนที่มีคุณค่า อยากจะเป็นคนที่หาอะไรได้ด้วยตัวเองนะ รวมถึงถ้าใครที่เข้ามาก็ต้อง support เราด้วย ต้องเป็นคนที่เสมอภาคกันอะความรู้สึกของคุณเป็นอย่างนั้น ที่พี่เห็น คือต้องมีนี่เหรียญกับเหรียญ ต้องมีอะไรที่เท่าเทียมกัน ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างนั้น ตามหน้าไพ่นะคะ คือแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีความจริงใจ จริงจัง พร้อมลุย พร้อมสู้ไปพร้อมกัน และ พี่รู้สึกว่าคนชาวราศีมีน ตามพลังงานหน้าไพ่ค่อนข้างเป็นคนที่มีสติ เพราะคุณคิดกับชีวิตเหมือนกับ จับต้องได้ไม่เพ้อฝันน่ะ คุณอาจจะเคยเจ็บกับความรักมาเยอะ บางคนเป็นพ่อม่าย บางคนเป็นแม่ม่าย เป็นคนโสดที่เป็นอะไรที่แบบมีประสบการณ์เจ็บปวดมาเยอะเนี่ย ปัญหาของคุณเลย เพราะฉะนั้นพอมันเจ็บปวดมาเยอะ มันเป็นการดีตรงที่ว่าทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ทำให้เรามองประสบการณ์ในชีวิตอย่างมีสติมากยิ่งขึ้น ในความรู้สึกของคุณก็เลยเป็นแบบนี้แหละ Queen of Pentacles คุณเห็นคุณค่าในความเป็นตัวเอง คนที่จะเข้ามาต้องเป็น King of Pentacles ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้อง balance กัน เขาจะต้องดูแลคุณได้ ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างที่ไม่แบบ ไปนั่งลำบากอะไรเหมือนที่ผ่านมาในอดีตนะคะ มันเป็นการใช้ อดีตประสบการณ์ ที่ ทำให้คุณมีเหตุผลในการที่จะ หาใครสักคนเข้ามาในชีวิต ทีนี้มันก็เลยต้องโสดก่อน บางคนก็แบบ คือคุณ ทำงานเยอะอะ เวลาแทบจะไม่มีหาแฟนอะ กลับบ้านก็อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะยากนะตอนนี้นิดนึง เนาะ เน้นหนักไปเรื่องของการงานนะคะ ไปงานแต่งงานก็เป็นได้แค่แขกรับเชิญ <laughs> ไปก่อน งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญไปก่อนนะคะ คนโสดมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ แต่คนเข้าหามักจะมีคู่แล้ว สมัยนี้เยอะมากเลย ไอ้พวกที่แบบมีแฟน มีสามี มีภรรยาเนี่ย มีเมียแล้วบอกไม่มีเนี่ย เยอะมาก ดูแมลงหวี่ดิ มันก็เกิดขึ้นได้สำหรับคุณเช่นเดียวกันนะคะ โอเค พี่หญิงขอดู Whisper Love หน่อยค่ะ Ask for help. What do you really need? Be willing to access support. ไพ่พยายามบอกว่าให้คุณหากำลังใจนะคะ ตบเลย <laughs> ฆ่าสัตว์แล้ววันนี้ เนี่ยมันเยอะอะ ดูดิ โอ้ย นะคะ มีอะไรพูดคุย อย่าอยู่คนเดียวมาก เนี่ย มีอะไรคิดอยู่คนเดียว ไม่ยอมพูด ไม่ยอมคุย ไม่อยากติดต่อใครอะ ทีเนี้ยการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เวลาที่เราต้องการที่เราจำเป็น บางครั้งเราก็ต้องทำนะคะ การอยากได้กำลังใจอะไรดีๆ บางครั้งก็ต้องทำ มีเพื่อนสนิทก็ลองพูดคุยกับเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าอยู่คนเดียว ให้เยอะนะคะ ทำงานมีปัญหาอะไรก็พูดคุย กับเพื่อนที่เราไว้วางใจได้ Love who you are ค่ะ รักในสิ่งที่คุณเป็น นะ คุณเป็นใครลองส่องกระจกดูแล้วให้รักในสิ่งที่ตัวตนเป็น คุณมีอะไรที่ดีที่สมควรที่จะได้รับความรักดีๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มหัศจรรย์ในชีวิตของคุณก็คือความเป็นตัวตนของคุณ รักในตัวตนของตัวเอง รักตัวเองนะคะ อ่ะ โอเค จบลงแล้วค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ก็โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ คิดดีพูดดีและทำดีกันนะคะ เชื่อมั่นในความดีปาฏิหาริย์จะบังเกิดนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ